สวัสดีเจ้า มากิ๋นตำบะหนุนกับกินลำกินแซ่บเจ้า วันนี้เหมาะแหมแล้วลำแหมเจ้า คนเหนือฮ้องตำบะหนุน คนอีสานเอาว่าซุปขนุนกะเจ้า แต่คนเหนือเปิ้นจะเอาไปผัดน้ำมันนะเจ้า หอม อย่างเหมาะเลย อันนี้ผักละ น้องก็กิ๋น เป๋นคนมักกิ๋นผักละเนาะ กิ๋นได้กับทุกอย่างนะเจ้า มาเจ้า มาเจ้า กิ๋นข้าวกั๋น ข้าวนึ่ง ตำบะหนุน อืม เหมาะเจ้า หอม หอมทั้งผักละ หอมทั้งตำบะหนุน อืม แคบหมู อืม มา กิ๋นด้วยกั๋น อืม กับข้าวบ้านเฮา ลำแต๊ๆ เจ้า อืม <laughs> ได้กิ๋นของมักเนาะ อืม อืม เหมาะ บ่ต้องไปกิ๋นจิ๊นกิ๋นหมูเจ้า ตำบะหนุนน้องลำขนาด คนมักจิ๊นเปิ้นก็ว่าผักบ่ลำ คนมักผักก็ว่าผักลำขนาด <laughs> อืม ถ้วยนี่ก็ไหลดีนะเนี่ย <laughs> อืม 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 เนาะ อืม เหมาะ อืม คนมันมักมันตึงลำนะเจ้า อืม